เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic ปี เก้าเจ็ด เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยพรบหกหกครับ เครื่อง vtec ภายในสวยๆ ชุดแต่งมี มีดิฟวี่ให้ด้วยนะครับ มีแผงซาวด์พวงมาลัยแต่ง พร้อมใช้งานกันได้เลยครับ คันนี้ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีกคหกหกครับ ภายในสภาพดีครับ เอาไปขี่ซิ่งขี่เที่ยวได้สบายๆเลย ราคาเบาๆ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เครื่อง vtec ครับ ฝา พี ศูนย์ แปด แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ของแต่งมีพิกัดดูรถอยู่เพชรเกษมนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ